วันนี้นูเกียตได้ของดีนะฮะได้ตูจอาไปที่นี่สถานีบ้านโตกที่สถานีบ้านโตกชาญชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจรเทีชยคสถานีบ้านโตกในชาญชลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถโดยพลเรือ เพื่อทางจากสถานีกลางเทอีอวนวาจุดปลายทางสถานีต่า,างๆนอนขอความสรุณา ตู้เจ้าที่เป็นตู้นอนสามตู้ล้วนเลยนะขอบคุณค่ะสถานีใต้โถงมีการของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเปลอดภัยด้วยว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านดีขอขอบคุณค่ะพอมมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะครับวันนี้มอเตอร์ไซค์ไปด้วย มอเตอร์ไซค์จะไปไม่ได้นะฮะที่น่าจะเต็ม ของดีของรวดเร็วหนุ่มเจี่ยวนี้นะครับได้ตูวนอน JR ไป3ตู้